โอเคนักเรียนทุกคนสำหรับคาบนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มีใครจะถามคำถามอะไรคุณครูไหมครับ ผมเชื่อว่าคุณครูหลายท่านคงเคยประสบเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมครับ เวลาถามคำถามนักเรียนว่ามีใครจะถามอะไรคุณครูไหม สิ่งที่ได้กลับมาคือความว่างเปล่าครับ ทั้งๆที่เราอยากจะนำข้อมูลเหล่านั้น สิ่งที่นักเรียนสงสัยไปเตรียมการสอน หรือเน้นย้ำซ้ำทวนในคาบต่อไป มาลองใช้ Exit Ticket กันไหมครับ Exit Ticket จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ ไปเรียนรู้กันนะครับ พัฒนาการเรียนการสอนด้วย Exit Ticket ครูทุกคนทำได้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะไปเรียนรู้แล้วก็ผนวกรวมนะครับ Exit Ticket หรือว่าตั๋วการเรียนรู้ทางออกนะครับ ผสมผสานกับ Goformative ซึ่งข้อมูลที่ได้จาก Exit Ticket นะครับ จะสามารถนำไปปรับปรุงการเรียนการสอนได้ยังไง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในคลิปนี้ครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลย ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Exit Ticket สักนิดนึงครับว่าคืออะไร มีประโยชน์ยังไงและใช้เวลาไหนนะครับ แล้วก็ จะพาไปเรียนรู้ถึงชุดของข้อคำถามที่สามารถนำไป เป็นข้อคำถามใน Exit Ticket ได้ด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นจากการทำความรู้จักกับ Exit Ticket ก่อนนะครับ Exit Ticket เนี่ยจริงๆแล้วมีหลายชื่อเรียกนะครับ ที่ครูไทยหรือว่าคนไทยเนี่ยนำมาตั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดแปลตรงตัวเลยเนี่ยมันก็คือตั๋วทางออก หรือใครจะเรียกว่าตั๋วการเรียนรู้ ตั๋วตรวจทานการเรียนรู้ท้ายคาบของนักเรียนก็ได้ ซึ่งนะครับ มีไว้และเป็นประโยชน์สำหรับการตรวจสอบความรู้ ความจำความเข้าใจของนักเรียน หลังจากที่ครูสอนจบแล้วในชั่วโมงนั้นๆ หรือในหน่วยการเรียนรู้นั้น หรือประจำสัปดาห์นั้นๆ เมื่อคุณครูจัดกิจกรรมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ คุณครูสามารถให้นักเรียนเนี่ยเขียน exit ticket ลงในกระดาษก็ได้ หรือลงในสมุดก็ได้ ก่อนที่จะหมดเวลาหรือว่าปล่อยนักเรียนเนี่ยไปพักหรือว่าไปเรียนวิชาอื่นนะครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณ 5-7 นาทีด้วยกัน แต่ถ้าเกิดคุณครูคนไหนนะครับ อยากทำในระบบออนไลน์ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำกันด้วยเนี่ย ก็อาจจะใช้เครื่องมืออย่าง Socrative ก็ได้ Goformative หรือว่า Google Form หรือว่าอื่นๆก็ได้ ในการที่จะทำ Exit Ticket แล้วก็ให้นักเรียนเข้าไปทำโดยการ พิมพ์ตอบหรือว่าเลือกตอบในเครื่องมือออนไลน์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็สะดวกดีเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดนะครับไม่อยากยุ่งยากนะครับในการเข้าสิ่งต่างๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ยุ่งยากเฉพาะตอนแรกนะครับ ถ้าเกิดใครเคยลองนะครับผม ก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนลงสมุดก็ได้ ลงกระดาษก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งแล้วแต่ว่าใครจะถนัดแบบไหนหรือว่าชอบแบบไหนนะครับผม ทีนี้ลองมาดูข้อคำถามนะครับของ Exit Ticket กันบ้างก่อนที่เราจะ ไปทดลองนะครับทำ Exit Ticket ใน Goformative นะครับผม แบบที่1ครับมี 3 ข้อ 3 คำถามด้วยกันก็คือการถามนักเรียนว่าเข้าใจเนื้อหาในวันนี้ดีแค่ไหน แล้วก็อาจจะมีช้อยให้เลือกด้วยก็ได้ เข้าใจชัดเจน เข้าใจดี ไม่ค่อยเข้าใจและไม่เข้าใจนะครับ ข้อที่ 2 คือได้เรียนรู้อะไรบ้างในวันนี้ หรือในชั่วโมงนี้ และข้อที่ 3 คือถามคำถามในสิ่งที่ยังสงสัยอยู่ หรือว่ายังไม่เข้าใจแจ่มแจ้งหรือว่าชัดเจนครับ อันนี้ก็เป็น ชุดของข้อคำถาม Exit Ticket อันที่1นะครับผม มาดูอันที่ 2 กันบ้างครับ อันที่ 2 เพิ่มเข้ามาข้อ1นะครับ ข้อที่ 1 ก็คือสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ ข้อที่ 2 ปัญหาและอุปสรรคในการเรียนรู้ในวันนี้ ซึ่งคุณครูอาจจะถามเพิ่มเติมว่าเมื่อเจอปัญหาแล้วแก้ปัญหาเหล่านั้นยังไงก็ได้นะครับ ข้อที่ 3 ความรู้ที่ได้รับจะนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้อย่างไรนะครับสำหรับรายวิชาที่คุณครูสอน หรือว่านำไปใช้วิชาอื่นนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้นะครับ ข้อที่ 4 คือ เรื่องที่เรียนในวันนี้มีอะไรอยากรู้เพิ่มเติมบ้าง นะครับ บางทีเด็กบางคนอาจจะอยากรู้เพิ่มเติมในส่วนนั้นส่วนนี้ ก็ถ้าเกิดนักเรียนเขียนมาแล้วเนี่ยเรากลับมาอ่านครบทุกคนนะครับ เราจะเห็นว่า ข้อมูลที่ได้จาก Exit Ticket เนี่ยสามารถที่จะนำไปปรับการสอนได้ หรือ ถ้ามีนักเรียนหลายคนยังไม่เข้าใจในส่วนต่างๆเนี่ยก่อนจะเริ่มต้นคาบต่อไปคุณครูก็นำสิ่งที่นักเรียนไม่เข้าใจเนี่ยมาพาทำมาเน้นย้ำมาซ้ำทวน มา แก้ความเข้าใจผิดให้กลายเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องได้นะครับ และสุดท้ายนะครับก็อาจจะเป็น Exit Ticket ที่มีรูปภาพเข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับเด็กเล็กนะครับ อย่างเช่นนักเรียนเข้าใจบทเรียนมากแค่ไหนนะครับ เข้าใจมากหน่อยก็วงกลมไปที่หน้ายิ้มนะครับ เข้าใจกลางๆก็ยิ้มเล็กๆ ถ้าไม่เข้าใจเลยก็อาจจะวงกลมมาที่หน้าเศร้าก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดอยากทดสอบด้วยว่านักเรียนเข้าใจจริงไหมก็เอาเนื้อหาที่ครูสอนเป็นแกนหลักเป็นแกนหลัก หรือว่าเป็นวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนั้นมาถามก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นผมถามว่าจากรูปภาพคือสถานที่ใด อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบของข้อคำถามที่ คุณครูแต่ละท่านสามารถนำไปปรับประยุกต์ได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราลองไปทำ Exit Ticket โดยใช้ Goformative กันครับ
A few moments later.
โอเคครับ ผมก็มาตั้งต้นในเว็บไซต์ goformative.com นะครับ หลังจากนั้นเลือกไปที่ New Formative นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง ก็จะพาเราเข้ามาใน New Formative หรือว่าสร้าง Formative ใหม่นะครับ เราก็จะเริ่มต้นจากการพิมพ์หัวข้อลงไปนะครับ ในที่นี้ผมจะพิมพ์เป็น Exit Ticket นะครับ แล้วก็กดที่เครื่องหมายบวก1ครั้ง ทีนี้เราก็จะมาเทียบดูนะครับว่าคำถามใน Exit Ticket ของเราเนี่ยเราจะใช้แบบไหนบ้าง ซึ่งมาทดลองไปสัก 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบที่ 1 เลยก็คือเป็นแบบ multiple choice นะครับ ข้อแรกที่ถามแล้วมีตัวเลือกให้เลือกด้วยนะครับ ผมก็จะกด ไปที่ multiple selection แล้วก็พิมพ์ข้อคำถามลงไปนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเข้าใจชัดเจนนะครับ เข้าใจ ชัดเจน เข้าใจดี ไม่ค่อยเข้าใจ แล้วก็ ไม่เข้าใจนะครับ หลังจากนั้นนะครับอีก 2 ข้อก็จะเป็นแบบ short answer นะครับ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยได้พิมพ์ตอบ อันนี้ก็จะเป็นแบบ short answer อีกข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใส่ แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากที่เราใส่แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะกด assign ผมจะเพิ่มไปที่ grade 6/1 นะครับ กด assign 1 ครั้ง ในลักษณะแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็กดกากบาทนะครับ ทีนี้นะครับ หน้าจอของนักเรียนก็ลองกด F5 ดูนะครับ ก็จะเข้ามาในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็กด Open หลังจากนั้นก็ จะขึ้นเป็นข้อขึ้นแบบนี้นะครับคำแนะนำนะครับ Exit Ticket เนี่ยไม่ควรหลายข้อนะครับ ไม่ควรมากข้อ สัก 3-5 ข้อเนี่ยน่าจะพอดีแล้วนะครับ เพราะว่าเราใช้เวลากันไม่นาน ซึ่งสิ่งสำคัญคือการที่ให้นักเรียนได้คิด ทบทวนคิดย้อนกลับนะครับ หรือเป็นการ ไตร่ตรองถึงการเรียนรู้ที่ได้เรียนรู้กันมา 1 ชั่วโมงเนี่ยมีตรงไหนบ้างที่เข้าใจดีแล้ว ตรงไหนบ้างที่ยังไม่เข้าใจนะครับ อันนี้ผมก็ลองติ๊กว่าเป็นเข้าใจชัดเจน ได้เรียนรู้ ถ้าถามข้อนี้นะครับก็คือ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวครับ ถ้าเกิดคุณครูใช้ เว็บไซต์ไหนบ่อยที่สุด ใครใช้ Socrative อยู่เป็นประจำก็ใช้ Socrative ใครถนัดใช้ Google Form ก็ใช้ Google Form หรือใครอยากจะลองอะไรใหม่ๆ ก็ลองใช้ Goformative ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นกด Submit Submit อีกหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็จะขึ้นให้เห็นในลักษณะแบบนี้นะครับ คุณครูสามารถกดดูได้ ว่านักเรียนตอบอะไรนะครับ ซึ่งจะไม่มีการตรวจถูกผิด ตรงนี้นะครับผม โอเคครับ ในวิธีการในการทำแบบที่ 1 ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เราลองมาดูแบบที่ 2 กันบ้างนะครับ อันนี้ผมจะ close assignment ก่อนปิดไปเลยนะครับผม แล้วก็แบบที่ 2 กด new formative ใหม่นะครับ หลังจากนั้นก็จะพิมพ์ exit ticket 2 แล้วก็กดที่เครื่องหมายบวกนะครับ อันนี้เป็นแบบ รูปภาพนะครับ อันนี้น่าจะให้วง ถ้าเกิดเป็นให้การวงก็น่าจะต้องใช้เป็นแบบ show your work แล้วก็ เลือก background เข้ามานะครับ ปึ๊บ upload picture หลังจากนั้นก็เลือกรูปภาพที่เราได้เตรียมไว้เข้ามานะครับ ในที่นี้ผมจะกด open หลังจากนั้นก็กดเครื่องหมายถูกอีกครั้งหนึ่งครับ ไปที่ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เนี่ยก็จะเป็นแบบ short answer นะครับ คือการถามแล้วก็ให้นักเรียนพิมพ์ตอบเลย อ๋อ ผมเลือกผิดนะครับ short answer คืออันนี้ กด change your type นะครับ แล้วก็ทำการ เลือกรูปภาพได้ไหมนะครับ อันนี้ลองกดปุ๊บ ตรงนี้เลือกรูปภาพได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นการตรวจสอบความเข้าใจง่ายๆครับ ก็คือให้นักเรียนดูภาพแล้วตอบ ให้นักเรียนดูภาพแล้วเลือกตอบ แล้วแต่คุณครูจะประยุกต์ใช้ นอกเหนือจากการถามว่าเข้าใจอะไรบ้าง อะไรบ้างที่ยังไม่เข้าใจ ได้เรียนรู้อะไรบ้าง เราก็สามารถใช้ทั้งสองแบบนี้ผสมผสานกันได้นะครับ ก็นะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็กด assign แล้วก็ grade 6/1 กด assign ครั้งหนึ่งนะครับ ลองไปดูนะครับ นักเรียนก็จะเข้ามา exit แล้ว reload ใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ขึ้นมาแล้ว exit ticket 2 ลองกดเข้าไปทำดูนะครับปึ๊บ ก็จะเจอในลักษณะแบบนี้นะครับ ข้อที่ 1 ก็คลิก show your work แล้วก็วงนะครับสมมุติว่าผมวงอันนี้นะครับ เข้าใจดีแล้วก็กดเครื่องหมายถูก อันนี้ก็จะเขียนนะครับ กรุงโรม แล้วกด submit คุณครูก็สามารถที่จะมาตรวจได้นะครับ เข้ามาก็จะเห็น อ๋อ คนนี้เข้าใจนะ เข้าใจดีนะครับ อันนี้คนนี้ตอบเข้ามาก็อาจจะให้คะแนนด้วยก็ได้นะครับผม ในลักษณะแบบนี้ก็จะถือว่าเป็นการ ทบทวนการเรียนรู้ด้วยว่าสิ่งที่คุณครูจัดกระบวนการเรียนรู้ไปนักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน สิ่งใดบ้างที่เข้าใจดีแล้ว สิ่งใดบ้างที่ยังไม่เข้าใจ ถ้าเข้าใจดีแล้วคุณครูก็จะได้มั่นใจในการไปบทเรียนต่อไป ไปหน่วยต่อไป ไปชั่วโมงต่อไปได้ แต่ถ้าเกิดมีนักเรียนหลายคนเลยที่ยังไม่เข้าใจ หรือมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในเรื่องต่างๆ มีสิ่งที่ยังสงสัย มีสิ่งที่ยังอยากรู้เพิ่มเติม ก่อนเริ่มต้นในชั่วโมงถัดไปคุณครูก็จะได้นำข้อมูลเหล่านี้มาใช้ในการเน้นย้ำซ้ำทวน ปรับปรุงการเรียนการสอนของคุณครูได้นะครับสำคัญคือการให้นักเรียนได้เขียนตอบได้ตอบในระบบออนไลน์ แล้วคุณครูก็อ่านแล้วก็นำมาวิเคราะห์แล้วก็ลองไปปรับปรุงการสอนดูนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีเป็นประโยชน์นะครับ ได้โปรดอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวฝากส่งต่อให้กับเพื่อนๆด้วย แล้วอย่าลืมไปลองใช้นะครับ Exit Ticket ไม่ว่าแบบออฟไลน์หรือออนไลน์ เปลี่ยนการสอนให้ดีขึ้นทีละเล็กทีละเล็กได้แน่นอนนะครับ การแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ครับ กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วย เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ดีๆมาฝากอีกในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณครับ